สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสำหรับร้านนี้นะครับที่ผมจะพามาทานในวันนี้นะครับ ก็เป็นร้าน รสเด็ดนะครับขวัญใจมหาชนนะครับเป็นร้านที่จะมี1ร้าน1ตำบลนะครับ1หมู่บ้านนะครับที่จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่อร่อยเด็ดและก็เป็นขวัญใจมหาชนนะครับเพื่อนๆนี่ครับกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะครับร้านนี้ก็จะอยู่ในวัดตึกนะครับหรือท่าเรือวัดตึกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ขับรถเข้ามาวัดตึกนะครับมาตรงด้านริมน้ำนะครับก็จะมีของกินของอร่อยหลายร้านเลยนะครับตรงนี้มีทั้งร้านน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆหรือจะเป็นร้านขนมนะครับบางวันก็จะมีขนมเทียนนะครับบ้าจ่างขนมใส่ไส้ที่เขาทำเองนะครับเขาก็จะเข็นมาขายอยู่ตรงข้างหน้านี้แหละครับเพื่อนๆลูกชิ้นทอดของทอดนะครับไก่ทอดนะครับเพื่อนๆของอร่อยเยอะมากๆนะครับก็กับ ท่าน้ำนะครับวัดตึกนะครับเพื่อนๆ เดินทางง่ายนะครับสามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับที่วัดตึกจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆขับมาด้านในวัดนะครับขับเข้ามาเรื่อยๆนะครับโซนริมน้ำนะครับเพื่อนๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะเจอกับ ร้านน้ำนี่ครับร้านน้ำร้านนี้นะครับก็แก้วละ15 บาท20 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเก๊กฮวยนะครับ น้ำส้มลำไยกระเจี๊ยบ โอเลี้ยงชาดำเย็นหรือว่าจะเป็นโอวัลตินหรือน้ำอัดลมก็มีนะครับเพื่อนๆราคาแก้วละ20 บาทแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สั่งน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆรับประกันเลยนะครับว่า
ก้อนเดียวครับ
อร่อยเด็ดมากๆนะครับ
ใส่จามครับ เดี๋ยวค่อยเบิ้ลครับ
เมนูก็จะมี วนนะครับเพื่อนๆ ที่เด็กหลักก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับเพื่อนๆ
เอาเส้นบะหมี่เปราะครับ
กลับไหม
แล้วก็จะวนเป็นตัว
ไอ้ไหนยัง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ
เดี๋ยวยายก็เอา
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูคือเมนู
จับทีมาวาง ตะหลิววางรอ
เกาเหลาหมูนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเกาเหลาเลือดหมูต้มเลือดหมูนะครับ อร่อยเด็ดทุกเมนูนะครับเพราะร้านนี้นะครับน้ำซุปเขาเด็ดมากๆนี่ครับดูก็รู้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีการใช้เตาถ่านกันอยู่นะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ
ยายบอกให้กลับ
นี่ครับ วันนี้ก็มีทอดปลาเค็มด้วยนะครับแกสลับทอดปลาเค็มนะครับเพื่อนๆ
ไปแรงไว้ก่อน
ร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นบรรยากาศก็รู้เลยนะครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับการเตรียมอาหารการจัดของเนี่ยสะอาดสะอ้านน่าทานมากๆเลยนะครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับก็สั่งมาเป็นตัวเส้นบะหมี่เปาะนะครับต้มยำนะครับเพื่อนๆ ทั้งยำแห้งยำน้ำบอกเลยนะครับเป็นสูตรโบราณนะครับขนาดแท้ดูได้จากคนทำนะครับเพื่อนๆน้ำซุปรสเด็ดหอมหวานซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆ ถ้าสั่งเป็นเมนูแห้งนะครับแกจะแถมน้ำให้ด้วยนะครับ นี่ครับยำกันสดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทั้งพริกขั่วถั่วป่นหอมๆเลยนะครับดู พริกขั่วและดูถั่วป่นของแกนะครับเพื่อนๆสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับนี่ครับเจอหมูแผ่นแบบนี้อย่างชอบเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นหมูต้มนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาหั่นสไลด์นะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดเลย คือหมูต้มแบบนี้นะครับน้ำซุปมันจะเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆมันมีความอร่อยในตัวของเขาอยู่แล้วมันมีทั้งความหอมของตัวน้ำซุปนะครับความหวาน แล้วก็ตัวพริกไทยนะครับโอ้โหเข้าเนื้ออย่างเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็มีเครื่องทั้ง หมูสไลด์นะครับแล้วก็ตัว หมูสับนะครับลูกชิ้นคือกล้วย ลูกชิ้นปลานะครับเพื่อนๆเครื่องกันแน่นๆอยู่นะครับทั้งตับทั้งไส้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับยำมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับน่าทานมากๆเนี่ยแหละครับความอร่อยนะครับ มันมีทั้งศิลปะ และความน่ากินปนอยู่ในอาหารนะครับเพื่อนๆดูครับ ทั้งพริกขั่วถั่วป่นนี่หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วดูตับนะครับตับสไลด์แบบนี้นะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับทั้งตับทั้งไส้ร้านนี้นี่อย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วเส้นเปาะอย่างนี้ บะหมี่เปาะคือเส้นบะหมี่แบบแบนๆนะครับมันจะได้ความหนึบความเด้ง ความอร่อยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆเวลาเคี้ยวมันจะได้เป็น เต็มปากเต็มคำหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับความหอมของบะหมี่เปาะกับบะหมี่แบบธรรมดาบะหมี่กลมเนี่ย ผมว่าใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าเส้นบะหมี่เปาะเนี่ยมันจะได้เนื้อกว่านะครับเพราะเส้นมันแบบ เป็นเส้นแบนๆใหญ่ๆนะครับมันจะเคี้ยวแล้วมันจะได้อารมณ์ได้อรรถรสกว่านะครับเพื่อนๆ ความอร่อยไปอีกแบบนึงนะ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบทานตัวบะหมี่เกี๊ยวมากๆทานบะหมี่เกี๊ยวนี่แทบจะทุกวันนะครับเพื่อนๆแล้วยิ่งมาเจอกับเส้นบะหมี่เปาะแบบนี้มันก็ เหมือนกับเปลี่ยนอารมณ์นะครับได้เปลี่ยนอรรถรสได้เปลี่ยนรสชาตินะครับเพื่อนๆเนี่ยเครื่องแน่นมากๆนะครับมาถึงก็โซยบะหมี่เส้นบะหมี่ก่อนเลยนะครับ เล่นจนจะหมดชามเลยนะครับสำหรับเส้นก่อนเนี่ย แล้วค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับเป็นพวกเครื่องเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับเส้นบะหมี่แบบนี้นะครับและแกปรุงมานี่อร่อยอยู่แล้วนะ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะครับให้บอกแกนะครับว่าไม่ต้องใส่พริก พริกของแกคั่วหอมๆเลยนะครับแกคั่วเองนะครับสำหรับพริกแห้งแบบนี้นะครับ คั่วหอมมากแล้วก็เผ็ดมากด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับหมูต้มนะครับหมูต้มสไลด์นะครับมันจะมีความหอมความอร่อยในตัวเขาอยู่แล้วนะครับ มันๆหอมๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศที่มันได้อรรถรสในแบบโบราณขนาดแท้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับแกขายมาตรงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับตัวตับสไลด์ครับเพื่อนๆเนี่ยครับสูตรเด็ดแบบโบราณขนาดแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆตับไปต้มนะครับแล้วก็มาสไลด์บางๆนี่ครับแล้วดูหมูต้มนะครับ หมูต้มก็เป็นหมูติดมันนะครับเพื่อนๆเอาไปต้มกับน้ำซุปนะครับ มันก็จะได้ทั้งรสชาติของน้ำซุปนะครับเพื่อนๆน้ำซุปก็มีความหอมมีความหวานเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตัวหมูนะครับก็ดูดซับตัวน้ำซุปเข้ามานะครับโอ้โห อย่างเด็ดครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ธรรมดา40นะครับพิเศษ50บาทเท่านั้นเอง ครบเครื่องมากๆนะครับทั้งพริกขั่วถั่วป่นหอมๆ และก็เครื่องแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆลูกชิ้นนี่มีทั้งลูกชิ้นหมูฮือกล้วยแล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็จะมีหมูสับหมูชิ้น และที่สำคัญเลยนะครับคือไส้หมูอย่างเด็ด
ได้แล้ว
ครับ
ครับร้านนี้
การไปตรวจเบาหวานเนี่ยฮะ
เนี่ยบรรยากาศนะครับก็นั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้โห
หมอบอก 3 เดือนนะว่าน้ำตาลลด
โคตรฟินครับเพื่อนๆไม่รอ
อ๋อคราวนี้3 เดือนเจอกันที
จ้า 3 เดือนไปที
ช้านะครับต่ออีกหนึ่งชามนะครับ
ยาก็ลดลงแล้วก็3 เดือนไปครั้ง
ชามนี้เป็นเมนูต้มยำกันบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับต้มยำก็น่าทานมากๆ
หมอบอกหมอคุมอาหารได้ดีป้าเอาไป 3เดือนก็บอก
ครับ
นะครับก็ยังเป็นอยู่ที่เส้นบะหมี่เปาะเหมือนเดิมนะครับ น้ำซุปเขามีความหอมมากๆครับเพื่อนๆแล้วดูครับมาร้อนๆแบบนี้เลยครับ การต้มด้วยถ่านเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีความระอุมากกว่าตัวแก๊สนะครับเพื่อนๆน้ำซุปเขาจะร้อนตลอดเวลาเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับร้อนๆแบบนี้ ทั้งเส้นทั้งซุปอย่างเด็ดครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับร้านป้าแกอยู่ในวัดตึกนะครับขายตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับจนถึงประมาณบ่าย 2นะครับเพื่อนๆบางวันก็หมดเร็วนะครับเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงกว่าๆก็หมดแล้วนะครับสำหรับร้านนี้บอกได้เลยนะครับว่าช้าหมดอดแดกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ สีสัน ความอร่อยนะครับ มันประกอบได้หลายองค์ประกอบนะครับทั้งน้ำซุปเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับร้านนี้ น้ำซุปคือตอบโจทย์มากๆมีความหอมหวานมันเค็มครบรสเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นน้ำซุปเคี่ยวกระดูกหมูเนี่ยมันจะได้อรรถรสมันได้ความหวาน ความหวานจากน้ำตาลกับความหวานจากน้ำซุปความหวานจากการเคี่ยวนี่มันต่างกันนะครับเพื่อนๆร้านนี้โคตรอร่อยครับเพื่อนๆรสชาติแบบโบราณขนาดแท้เนี่ยครับทานแล้วคิดถึง
เส้นโคตรดี
ตอนวัยเด็กเลยนะครับเพื่อนๆได้กินของอร่อยอร่อยรสชาติแบบ original นะครับเพื่อนๆดูเส้นบะหมี่เปาะนะครับเส้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องลองทานดูนะครับแล้วจะรู้ว่า เส้นบะหมี่เปาะมันมีความเหนียวหนึบกว่าเส้นบะหมี่ทั่วไปนะครับเพื่อนๆแล้วมันมีความหอมนะครับ ผมเนี่ยถ้าเจอเส้นบะหมี่เปาะเนี่ยไม่ได้เลยต้องสั่งบะหมี่เปาะ นี่ครับกินกับน้ำซุปฉ่ำๆน้ำซุปหอมๆ พริกขั่วถั่วป่นกลิ่นหอมๆลอยคุ้งนะครับความมันกับความเผ็ดโอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆสีสันของอาหารนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มนะครับน้ำส้มแกก็ใช้เป็นพริกขี้หนูซอยโอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับความอร่อยที่มันผสม มันเข้ากันมันลงตัว เมื่อมาปรุงมารวมกันแล้วเนี่ยแหละครับมันเป็นความอร่อยของอาหารนะครับเพื่อนๆดูครับ หมูสับแบบนี้ครับเพื่อนๆ แกมีวิธีลวกนะครับเพื่อไม่ให้ถ้าลวกทิ้งไว้บางที่เนี่ยหมูมันจะแข็งนะครับแต่แกเนี่ย หมูยังนุ่มอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับบรรยากาศก็วิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ แค่ดูบรรยากาศก็ฟินแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วคนก็นั่งทานกันเยอะแยะมากมายนะครับลูกค้าแก เยอะตั้งแต่เช้านะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านป้า ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลืมถามชื่อป้าแกมาไปกินก็หลายรอบนะครับลืมถามทุกที หาไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆขับไปที่วัดตึกนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียว อร่อยสมคำล่ำลือแน่นอนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็จะมีของเล่นขนมไทยก็มีนะครับแต่วันนี้ไม่มานะครับเพื่อนๆปกติก็จะมาทุกวันอยู่นะก็จะหยุดเฉพาะวันพุธ นี่นะครับก็อีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับร้านป้านี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกข้นๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปอร่อยแบบเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือตัวน้ำตกนะครับเพิ่มเลือดเข้ามา ก็อร่อยอีกหนึ่งเมนูนะครับแต่สำหรับร้านป้านะครับผมชอบเมนูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละครับเพื่อนๆโอ้โหมันครบเครื่องมากๆและเครื่องแน่นๆเต็มๆชามนะครับยิ่งสั่งแบบพิเศษเนี่ยก็อิ่มจุใจเลย ทั้งหมูสับตับไส้นะครับแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นต่างๆนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูฮือกล้วย อย่างอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยก็จะได้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวแบบเข้มข้นเลือดหวานๆนะครับก็อร่อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยผมชอบทานกับเส้นหมี่นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆชอบทานกับเส้นอะไรครับ คือก๋วยเตี๋ยวแต่ละอย่างนะครับผมก็จะทานต่างกันนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับน้ำใสเนี่ยผมชอบทานเป็นตัวเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่ทานกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำและน้ำใสมันจะได้ความอร่อยนะครับเพื่อนๆส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวเลือดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบนี้นะครับผมก็ชอบทานกับเส้นหมี่อย่างเงี้ยแหละครับเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวแห้งนะก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบโบราณที่ว่าเป็นซีอิ๊วนะครับผมก็ชอบทานกับเส้นใหญ่ ความอร่อยมันต่างกันนะครับเพื่อนๆล่ะครับชอบทานกันแบบไหนนะครับก็มาแชร์ ประสบการณ์กันได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นหมี่ทานกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยนะครับอินฟินสุดๆแล้วมีความหอมเส้นหมี่เขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำตก หอมๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ชมบรรยากาศเช้าๆกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ใต้ร่มเงาไม้ร่มรื่นแบบนี้นะครับวัดตึกนะครับเพื่อนๆท่าเรือวัดตึกนะครับก็มีประวัติมายาวนานนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นไม้ใหญ่ปกคลุมร่มรื่นมากๆครับเพื่อนๆเวลาทานอาหารนะครับก็ผมก็จะทานหมดแบบเรียบร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆน้ำซุปเนี่ยผมว่ามันเป็นสุดยอดของก๋วยเตี๋ยวแล้วนะจะให้เหลือทิ้งไว้ก็เสียดายนะครับคือ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละครับมีความอร่อยและ สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยต้องการก๋วยเตี๋ยวทุกวันเนี่ยคือตัวน้ำซุปนี่แหละผมไม่เคยทิ้งเลยนะน้ำซุปเนี่ยยิ่งเจอร้านไหนอร่อยๆนะโอ้โห ซดหมดจนหยดสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับวัดตึกท่าเรือวัดตึกกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านป้านะครับ อร่อยแถมได้รับบรรยากาศแบบนี้เช้าๆแกขายแต่เช้าครับเพื่อนๆ7 โมงแกขายแล้วนะครับบางที6 โมงครึ่งเนี่ยก็ขายแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าแกเสร็จนะแกเตรียมของตั้งแต่ตี 5นะครับเพื่อนๆ เสร็จนะครับน้ำซุปได้นะครับแกก็พร้อมขายนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเรือรับส่งนักเรียนนะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ ที่นี่จังหวัดนนท์ครับเพื่อนๆ จังหวัดนนท์นะครับน่าอยู่น่าท่องเที่ยวนะครับมีอะไรอะไรเพื่อนๆนะครับมา ได้สัมผัสได้รับรู้อีกเยอะนะครับเพื่อนๆครับและนี่ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับของแกนะครับก็คือต้มเลือดหมูนะครับเพื่อนๆต้มเลือดหมูก็อร่อยมากๆเลยนะครับนี่ครับก็เป็นผักกาด และผักกาดแก้วนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ในเกาเหลานะครับ นี่ครับก็ น้ำซุปเลือดหมูนะครับหม้อใหญ่แบบนี้นะครับขายหมดแกก็กลับนะครับขายหมดทุกวัน ถ้าต้มเลือดหมูเนี่ยไม่ถึงเที่ยงนะครับเพื่อนๆเช้าๆเนี่ยก็หมดแล้วขายดีมากๆแล้วก็ดูตัวน้ำซุปแกเนี่ย แกทำได้แบบหอมมากๆนะครับเพื่อนๆชุดหนึ่งนะครับก็ธรรมดา40พิเศษ50นะครับ อย่างเยอะอะและที่สำคัญนะครับคือแกใช้หมูสับด้วย ผมโคตรชอบเลยนะครับ เกาเหลาเลือดหมูที่มีตัวหมูสับ และหมูชิ้นแบบนี้นะครับหมูชิ้นแกนะครับอย่างที่บอกนะครับแกจะใช้เนื้อหมูติดมันนะครับเพื่อนๆนำไปต้มกับน้ำซุปนะครับจนมันมีความหอม ได้ทั้งน้ำซุปนะครับหอมหวานนะครับเพื่อนๆและตัวหมูเนี่ยก็ซุปซับ ตัวน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆหอมอร่อยมากๆอย่างเด็ดต้องมาลองครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไปณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ